มาต่อกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถเข้า ช่วงใกล้ หมู่บ้านวังทองที่เป็นที่ตั้งของคำชะโนด ขับรถตามรถวัวไปอย่างช้าๆนะคะ อันนี้ก็คือการบรรทุกสัตว์ของชาวต่างจังหวัดนะคะ นี่เขาจะเอาไปขายตามตลาดนัดโคกระบือนะคะ บรรทุกขับช้าๆ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าขับเร็วนี่วัวอาจจะล้มได้นะคะ แข้งขาวัวก็จะหัก นี่รถทัวร์ สี่ศูนย์เจ็ด นะคะ หนองคายระยอง โอ้น่าจะเป็นรถท่องเที่ยวนะนี่ เพราะว่าปกติหนองคายระยอง
ไม่เข้าเส้น
มันไม่มาเส้นนี้แสดงว่าเป็นรถเหมาสายทำบุญนะคะเนี่ย อาจจะกลับจากดูบั้งไฟพญานาคแล้วก็เดินทางกลับ อาจจะมา แวะ นมัสการแถวคำชะโนดนะคะ แล้วก็เดินทางออกมา
พา เอฟ ซี ไปดูคำชะโนดณปัจจุบันด้วย
เนี่ย หรืออาจจะทัวร์ไปลงแถว <laughs> นาลุงพลก็ได้นะคะ <laughs> สายพญานาคไม่แน่นะคะ เพราะว่าบางทีก็มาจากทาง เอ่อ
ถ้าสภาพร่างกายคนขับไปก็ไปแหละ
เอ่อ เอ่อ
ก็อยากไปของคนเนี้ยไม่ได้ไปนานแล้ว
อ่า
อยากไป
เพราะว่า
อยากไปอยากไปอยาก
ตอนนี้ก็ช่วงผ่อนคลายเนาะมันไม่มีโรคประจำถิ่นอะไรแล้วก็อยากจะออกท่องเที่ยวบ้างผ่อนคลาย
อ่า อ่า
ลดความเครียดในสมอง นี่
อยากไปอยู่
อืม แม่ว่าถ้าถ้าลุงไปขึ้นศาลครั้งต่อไปจะให้อุ้มขับพาไปแล้วเราก็ไปพักโรงแรมแล้วก็ไปอยู่หน้าศาลสักวันแล้วเราก็กลับมานะ
เออ
เดี๋ยวแม่ต้องมีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องก่อน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้มันอัดได้คลิปเดียวหน่วยความจำก็เต็มหน่วยความจำก็เต็ม ถ่ายได้ทีละ หกเจ็ดนาทีก็หน่วยความจำเต็มเพราะว่ามันเป็นเครื่องเราไม่ได้เตรียมไว้สำหรับทำ YouTube เนาะ เป็นเครื่องใช้ธรรมดา ถึงบ้านไร่ศรีสุขวัดป่าไร่ศรีสุขนะคะนี่ บ้านของน้าคมนะคะเป็นของตำรวจคม กลับมาคึกคักแล้วร้านขายของเก่าแสดงว่า แสดงว่าราคาของเก่าเริ่มจะขึ้นนะนี่ถ้าเป็นแบบนี้ เราคงต้องตามดูแลเจ้าวัวนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> ถ่าย
มัน
มีพระเอกแล้วมีพระเอกแล้วให้ดูถ่ายวัว
มันแซง แซงไม่ได้รถ
แซงไม่ได้เราก็ค่อยๆไปเราไม่รีบร้อน
ทางโค้งเยอะนะมันเป็นจุดบังตาก็เลยไม่กล้าเสี่ยง
อืม
อันตรายด้วย
อ่ะพี่เติ้ลนอนแล้วบอกหมุนตักพี่บอก
โอ้ข้างหลังก็ขบวนเต็มข้างหน้าเป็นเนินบังตาอีก
อืม
ไม่ได้
ที่เขาขาย
ทัศนวิสัยไม่ดี
เออของริมทาง ตั้งทำสี ใกล้ถึงทางแยกเข้าคำชะโนดหรือยัง ถ้าถึงมันจะเลี้ยวเข้าไปด้านซ้ายนะคำชะโนด สมัยก่อนช่วงการท่องเที่ยวบูมบูมนะแถวถนนสายนี้ก็จะขาย พานบายสีพญานาคกันเต็มเลย เขาจะจอดซื้อตรงไหนก็ได้ แล้วก็เอาไปกราบไหว้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำมาจากโน่น ไม่จำเป็นต้องทำมาจากบ้าน ราคาก็ย่อมเยา เพราะฉะนั้นคนแถวนี้ก็จะมีรายได้จากการทำพานบายสี ก็มี สังกัดคำภูทองนะคะ พ่อแม่เขาทำ พานบายสีส่งลูกเรียน สาธารณสุขนะคะ เป็นถนนสายคำตะก้า บ้านดุงแล้วก็อุดรนะคะ ตัวนี้ ตามพี่วัวไป พี่วัวจะไปไหนเนาะ
โอ้รถเยอะ
อืม มีการจราจรขวักไขว่ วัด ปราโด โอ้ ใกล้จะถึงบ้านปราโดแล้ว บ้านปราโด บ้านอสประจำ บ้านท่านนายอำเภอนะบ้านนี้ จะออกมานะจ๊ะ เจ้าวัว <laughs> แสงมันมาได้แล้ว
อ่าถึง แยกจะถึงแยกไอ้ที่จะไปคำชะโนดแล้ว
เออหมู่บ้านข้างหน้าป่ะลูก
ครับใช่
อืม แม่ก็ไม่ค่อยได้มานานแล้ว มาแต่ว่าขับรถผ่านไม่ได้เข้าไปในคำชะโนด
เมื่อก่อนนี้ส่งต้นไม้ทุกทุกอาทิตย์บางบางอาทิตย์สามเที่ยวสี่เที่ยว
อืม
เต็ม รถได้น้ำหนึ่งสิบสามเลย
อืม
บรรทุกมาเที่ยวละสองสามหมื่น
นี่ไงป้ายคำชะโนด กี่กิโล สามกิโล มีปั๊มน้ำมันนะคะนี่พีดี ข้างหน้านะข้างหน้าจะเป็นทางเลี้ยวเข้าคำชะโนดแน่นอน
นั่นไง บาย
เออคำชะโนดสิบเอ็ดกม นี่นะคะ ใกล้แล้วศาลาเหลืองนี่ละมั้งนี่นี่
อ่าใช่
ใช่นะคะนี่นะคะ ก็ไม่ห่างจากที่ดินเราเท่าไหร่ จากตำบลอินแปงก็มาหนองกวางมา ห้วยหลัวแล้วก็ข้ามมา
ถ้า ช่วงออกพรรษาเนาะก็ไปดูบั้งไฟพญานาคก็ก็ไม่ถึง ร้อยห้าสิบโล
แม่ว่ารถทัวร์เมื่อกี้นี่ระยองเนี่ยน่าจะขึ้นมากับคำชะโนดนี่แหละแล้วก็ออกไปทางนั้น อืม
ไม่แน่อาจจะถึงงานพลหรือเปล่า
<laughs> อาจจะไปถึงนาลุงพลหรือเปล่าก็ไม่แน่อาจจะมี เอฟ ซี มาจากระยองเหมารถทัวร์สี่ศูนย์เจ็ดหนองคายระยองเมื่อกี้นี่มันออกจากเส้นทาง มันออกนอกเส้นทางว่างั้นเถอะปกติมันจะต้องวิ่งอุดรไปขอนแก่นนู่นอันนี้มันมาทางสกลนคร
อุดรขอนแก่นและเข้าหนองคายเลย
อ่าอันนี้มันมาสกลนครมันมันออกนอกเส้นทางแล้วนะอาจจะมากราบ พญานาคที่คำชะโนดอันหลวงปู่ศรีสุโธ อันแม่ทุมมานะคะ แม่ทุมมาเสร็จแล้วก็อาจจะไปดูที่ นาลุงพลนะคะก็เข้าสกลนครไปดูวัดผาแด่น กราบต่างๆนะคะ
ถ้า อ่าถ้าถ้ามาสายประมาณเนี้ยมันก็ได้ เยอะเยอะรวมยังก่อนถึงสกลนครก็มีโรงพยาบาลพระอาจารย์เอ้ยมีวัดพระอาจารย์ฟั่น
อืม อืม สายทัวร์ทำบุญแน่นอน
เผลอๆอาจผ่านหน้าบ้านเราไปสักการะไอ้ เหมือนวัดป่าดงหวาย
ดงหวายของเออปู่แฟบเนาะเออ่
ใช
น่าจะ